สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนเริ่มมีฟุตภาพมีวิดีโอให้ดูกันเรื่อยๆแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ถ่ายมาด้วยนะฮะโอ้โหแอดก็จะพูดเหมือนเดิมว่าวันนี้เนี่ยเหมือนกับเจ้าหญิงตัวน้อยเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงที่แบบว่าเดินลงมาแล้วก็มีพี่บอดี้การ์ดอยู่ข้างๆนะครับแล้วก็โบกไม้โบกมือทักทายนะครับดุจกับเจ้าหญิงที่มาทักทายปวงประชาอะไรแบบนั้นเลยนะฮะก็ขออนุญาตแบบว่าพูดแบบนี้ละกันเพราะว่าลุคของน้องวันนี้คือเจ้าหญิงมากเลยนะครับเจ้าหญิงจริงๆคือแบบเจ้าหญิงเจ้าหญิงอะไรแบบนั้นเลยนะครับชอบมากๆเลยแล้วก็มีฉากเขาเรียกว่าปะทะคนดังไม่ใช่คนดังสิต้องบอกว่าปะทะคนที่แบบไม่ธรรมดานะครับก็เป็นอ่าสตรีหมายเลขหนึ่งนั่นเองนะครับนะทุกคนก็คงจำกันได้นะคนนี้ไงที่กางร่มให้กับน้องตอนนู้นจำได้ใช่ไหมครับอ่ะโอ้โหบอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่ดีอีกแล้วนะครับคือเขาเนี่ยเอ็นดูลิซ่ามากอยู่แล้วนะครับตั้งแต่ตอนนู้นเลยนะครับก็เอ็นดูลิซ่ามากๆนะครับแล้ววันนี้น้องก็โอ้โหสวยงามมากๆครับผมแล้วก็เฉิดฉายมากๆนะครับเอาเป็นว่าลุคของน้องเนี่ยคือบาร์บี้นะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยพูดเหมือนกันเลยนะฮะในคอมมงคอมเมนต์เนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยโอ้โหลิซ่าวันนี้เนี่ยเหมือนกับบาร์บี้เลยแล้วก็ออร่าสุดมากๆครับคือต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดดูฉากข้างนอกใช่ไหมครับจะเห็นได้ว่าแสงแดดของปารีสเนี่ยมันเป็นใจมากๆครับทุกคนเพราะว่าแสงแดดที่มันกระทบลงบนตัวลิซ่าเนี่ยโอ้โหมาทำให้ได้เห็น mood และโทนที่ดีมากๆเลยนะครับคือแบบว่าชุดของน้องคือสวยจริงๆนะครับแล้วก็โอ้ยมีหลายช็อตหลายซีนมากครับผมมีช็อตที่ลิซ่าเจอกับเอมมาสโตนด้วยนะครับนะก็ต้องบอกว่าสวยกินกันไม่ลงนะครับสวยคนละแบบอะไรแบบนี้แล้วกันนะหลายๆคนที่เป็นแฟนของเอมมาสโตนก็กรี๊ดนะครับบอกว่าโอ้โหได้เห็นแบบว่าร่วมซีนกับลิซ่าอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยแอดว่าเดี๋ยวน่าจะมีออกมาอีกเรื่อยๆมีอีกเยอะเลยแหละสวยมากๆครับทุกคนคือหลายๆคนคือชมเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเฮ้ยรู้สึกว่าชุดนี้สวยจริงๆแล้วก็มีเพื่อนๆมาคอมเมนต์ในเพจบอกว่าเออชุดแบบนี้เหมาะกับน้องนะน้องไม่ต้องแบบว่าระมัดระวังอะไรมากมายแล้วก็ดูคล่องตัวสบายใช่ไหมครับเออเพราะว่าบางทีถ้ามาในลุคที่แบบว่าเซ็กซี่จัดๆเนี่ยบางทีก็ต้องคอย save คอยดูอะไรกันแบบนิดนึงเนาะมันก็ลำบากนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าน้องมาในลุคแบบนี้เนี่ยแอดว่าน้องก็เฉิดฉายได้แบบง่ายๆสบายๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่า movement การเคลื่อนไหวของลิซ่าทุกๆจุดเลยนะครับตั้งแต่เดินลงมาเดินเข้างานยืนให้ถ่ายรูปโบกไม้โบกมือหรือว่าเดินไปคุยกับใครก็แล้วแต่เนี่ยน้องทำได้ดีมากๆครับผม movement สวยมากๆก้าวขาได้สวยจริงๆนะครับแล้วก็การเป็นลิซ่านั่นก็คือการที่มีมารยาทขั้นสุดเช่นเคยนะครับการทักทายพูดคุยกับคนต่างๆเนี่ยลิซ่าก็ปฏิบัติตัววางตนได้แบบโอ้โห the best จริงๆนะครับบอกเลยว่าเป็นคนที่น่ารักมากๆครับแอดก็เลยไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมถึงมีแบบคนเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยรู้สึกรักแล้วก็เอ็นดูลิซ่ามากๆนะครับก็ด้วยการวางตัวที่น่ารักแบบนี้แหละครับผมบอกเลยว่าวันนี้โมเมนต์ดีๆเพียบนะครับแล้วก็กระแสตอนนี้คือดีมากๆเรียกได้ว่า กบทุกกระแสก่อนหน้านี้เกลี้ยงนะครับไม่สนไม่อะไรทั้งสิ้นครับลิซ่าเท่านั้นนะเวลานี้เพราะว่าตอนนี้ทุกแพลตฟอร์มเนี่ยเท่าที่แอดดูนะครับอย่างบนตอตอเนี่ยโอ้โหมีแบบว่า footage ของน้องให้ดูเยอะแบบเยอะมากทุกคนเยอะแบบตะโกนนะครับแทบจะมีทุกโมเมนต์ทุกกิริยาเลยนะครับแล้วก็ อย่างบน X เนี่ยก็แน่นอนครับผมหวีดกันสุดเหมือนเดิมแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะติด Google Trend ในการค้นหาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่ลิซ่าออกงานทีไรเนี่ยโอเค Google Trend เนี่ยติดแน่นอนครับผมมีคนค้นหาตลอดนะครับด้วยความที่น้องสวยขนาดนี้ใครก็อยากค้นหานะครับผมแอดบอกเลยวันนี้สวยจริงๆสวยมากๆครับผมแล้วก็เป็นลุคที่แบบว่าสดใสบางเบามากๆคือแอดเชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับของลิซ่าเนี่ยคือชอบเวลาลิซ่าเซ็กซี่นะครับชอบเวลาลิซ่าดุดันเวลาลิซ่าโชว์ชอบหมดครับผมแต่ว่าเวลาที่ลิซ่ามานุ่มๆละมุนแบบนี้เนี่ยจะ touch ใจแม่ๆมากกว่านะครับแอดรู้สึกได้ว่าเป็นอย่างนั้นนะครับนะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าก็คอมเมนต์บอกกันไว้ละกันนะครับนะอ่ะก็มาให้ฟังกันประมาณนี้ก่อนนะครับกับคลิปคลิปนี้บอกเลยว่าวันนี้นี่คือดูแลดุจเจ้าหญิงนะฮะลิซ่าก็เหมือนเจ้าหญิงมากๆเลยเออดีงามนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแอดไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคน